มาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็
เอาคนนี้ขึ้นไม่ได้
จะมาเล่นเกมเอ่อโบกาโบกาอันนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราแต่งบ้านก่อนนะทุกคน เพราะว่าบ้านเราอะแบบได้มาใหม่แล้วถ้าเราเพิ่งสร้างใหม่ไง
สวยมากค่ะ เฮ้ยสวยมากเลย
จริงเหรอ สวยเหรอขอบคุณเนาะอืมฉันก็แต่งบ้านแบบนี้นานแล้วแหละ
ใช่
เออไม่ต้องชมฉันมากก็ได้เนาะ
หนู หนูมีบ้านหนูมีบ้านนี้ด้วย
ฉันชอบ อะไรที่มันแบบโอเค
หนูมีบ้านน้ำตก
หรอ
หนูมีบ้านน้ำตกด้วยค่ะ
อันนั้นเขาเรียกปิกนิกปะ
ปินนิก
ปิกนิกที่สวนบ้านปะ
ปินิก เฮ้ยปลาหมึกอืมเขาขายปลาหมึกไม่ใช่เหรอปลาหมึกปลาหมึกเขาขายไม่ใช่เหรอปลาหมึกปลาหมึกมาด้วยกันอ่ะปลาหมึก
ไม่ เดี๋ยวเรา อุ๊ย มี มีพรมสีชมพูด้วยอ่ะ
ปลาหมึกไม่ต้องมาด้วยนะ ปลาหมึกต้อง
สวยมากเลย อุ๊ย พรมสีชมพู เฮ้ย แล้วเราจะ เดี๋ยวเราแต่งห้องนอนเสร็จแล้ว มาแต่งห้องนั่งเล่นกันเถอะ อุ้ยสวยอะแม่ สวยอะพี่สาว นี่นะคะ ก็จะแบบนี้นะคะ
พี่อ้ำดูนี่หนูขึ้นมา
อุ๊ย น่ารักอะมาดู
พี่อ้ำหนูหนูขึ้นมาหนูขึ้นมา
อะไร หรอ
ใช่หนูขึ้นมาเฮ้ยมันมีกวางด้วยอ่ะ
อุ๊ย มีอันนี้ด้วยอะไม้ อุ้ยของเล่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเอาของเล่นไว้นี่นะ แต่เราไม่มีเด็กนะ ไม่มีเด็กมานอน ไม่มี ไม่มีน้องนะ แต่ว่าก็มีหนังสมัย เราไม่มีเด็กนอนมานอนมาอยู่ด้วยนะคะ เราก็เลยแบบ ต้องแบบ ต้อง ต้อง ต้องอะไรนะ เขาเรียก ต้องอยู่คนเดียว เออ แล้วแต่เราเป็นคนชอบแบบแต่งบ้านอยู่แล้วไง ให้มันสวยๆไง เราก็เลยแต่งบ้านให้มันสวยๆไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งห้อง อันนี้ห้องอะไร อันนี้ห้องครัวเหรอ อุ้ยต้องแต่งห้องน้ำก่อน แต่งห้องน้ำสวยๆนะทุกคน นี่ห้องน้ำ โซนห้องน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราแปรงฟันนะคะ อะไรมาแปรงฟัน เดี๋ยวกระจกนะคะ กระจกต้องมีนะ กระจกต้องมีทุกบ้านนะ ไม่มีไม่ได้นะ นี่นะคะ แล้วก็โถส้วมนะคะ แล้วก็อันนี้ อ้าว อันนี้ได้แล้ว ไป อันนี้นะคะ แล้วก็ห้องคงห้องครัว ก็จะมี เฮ้ย เรายังไม่ได้ตู้เย็นเลยอะไมค์ นี่นะคะ เราก็จะมาเอาตู้เย็นนะคะทุกคน นี่เปิดตู้เย็นได้ไหม เปิดตู้เย็นได้ไหมเนี่ย
หนูมีหนูมีนี้
หรอ
พี่อ้ำค่ะหนูมี
เออ เออ ได้แล้ว ดูแล ดูแล เดี๋ยวฉันจะเอาขนมไว้เยอะๆเลยนะ เพราะว่าขนมอะ เพราะว่าฉันน่ะเป็นคนติดของหวานอยู่แล้วไง อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาแต่งบ้านละกัน เราไปเที่ยวกันก่อนนะคะทุกคน มา เที่ยวกันก่อนเลย
หนูเล่นเกม
เราจะมาเที่ยวกันก่อนนะคะทุกคน
พี่อ้ำเอาหมอนมาหน่อยหนูปวด
นี่
ปวด
นี่นะคะเราก็จะมาเข้าไปในเมืองค่ะ เราจะไป เราจะไป เราจะไปเที่ยวนะคะทุกคน นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ดูนี่ ดูนี่พี่อ้ำอันนี้บ้านหนู
โอ้โห สวยอ่ะ เดี๋ยวเราจะ อันนี้คืออะไรอ่ะช้อปปิ้งนิดนึง
อันนี้บ้านหนูนะ
เราต้อง
บ้านหนูมีคน
เราต้องช้อปปิ้งนิดนึงนะ
นี่มันมีอาบน้ำด้วย
ทุกคนเราต้องช้อปปิ้งนะ อ้าว ทำไมนานจังเลย โห เรามาที่ในเมือง อุ๊ย โทรศัพท์แท็บเล็ตอะไรเยอะมาก อันนี้เรา
พี่อ้ำค่ะหนู หนูอยากมาบ้านหนู
นี่นะคะ แล้วก็ เอ้า นี่นะคะ เราก็จะมาช้อปปิ้งกันก่อนนะคะทุกคน นี่ เฮ้ยเพื่อน เอ้า ไม่ใช่เพื่อนเรานี่ เขาสงสัยจำคนผิดค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ เอ้า โอ้โห เล่นนี้ได้ไหม อู้ ไม้สนุกอ่ะ โอ้โห หาต้นไม้ไปปลูกดีไหมเนี่ย ไม่ใช่ ดอกไม้ไปปลูกดีไหมเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราจะไปซื้อโทรศัพท์แท็บเล็ตดีกว่า ช่วงนี้เนี่ย เรายิ่ง เรายิ่งประหยัด เพราะว่าเราค่าไฟสูงมากเลย ต้องประหยัดแล้วนะ แต่ว่าถ้าเราไม่มีแท็บเล็ตโทรศัพท์เนี่ย เราก็ไม่มีที่ทำงานทำ
หนู
YouTube ลง YouTube บ้าง เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราออกได้โทรศัพท์แหละ อ่ะ โทรศัพท์เสร็จแล้ว แล้วก็จะออกไป เราจะออกไป เอ่อ ช้อปปิ้งที่อื่นกันนะคะ เราจะมาสำรวจบ้าน บ้านเมืองของเรานะคะ ว่ามีที่ไหน ที่ไหนน่าเที่ยวบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันนะคะทุกคน เฮ้ย ทุกคนเราเห็นแล้วที่น่าเที่ยว ตรงนี้ไง นี่นะคะ เข้าไปเลยนะคะ <coughs> เฮ้ย ทุกคนโหลดช้า ทุกคนงานศิลปะทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราจะมาวาดรูปกันนะคะทุกคน นี่ตัวเราน่ารักปะล่ะ ได้โทรศัพท์ใหม่ก็ต้องมาวาดรูป เอ้า เอาใหม่ใหม่ใหม่ เอ้า เขาลบยังไงเนี่ย ไม้เขาลบยังไงอะไม้
ฮะ
เขาลบยังไงเนี่ย เออ เขาลบยังไง เอ้า เอ้ย ไปเขี่ยของคนอื่น ไปขีดของคนอื่นเฉย ไม่ใช่ <coughs> อุ้ยเรามีมีถาดใหม่เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ มีแผ่นกระดาษแผ่นใหม่ด้วยหรอ แต่ว่าฉันอยากลบตรงนี้ ฉันอยากวาดตรงนี้ไหม ลบยังไงอะทุกคน มายลบยังไงวะ นี่หรอ อันนี้เขาเรียกสีเหรอ สีนั้นสีนี่ อันนี้เขาเรียกอะไร สเปรย์สุดความหวง เฮ้ย ฉันไม่เล่นแหละ ไปเล่นที่อื่นดีกว่า โหทุกคน มีสวนสนุกด้วยอ่ะ เล่นสวนสนุกดีกว่า ไม้ไม้ไม้ เล่นสวนสนุกกันไหม อยู่ทะเลอ่ะ
ไม่หนูไปเที่ยวแล้ว
หรอ มันสนุกไหมอ่ะ
ไม่สนุก
อ้าว ไม่เป็นไร ฉันเล่นแป๊บเดียว ไม่สนุกฉันก็เล่นได้ เธอเล่นอะไรไม้
เอาก็เล่นสวนน้ำไง
หรอ
ใช่ เขา เขา
สุดสวดจ้า สุดสวดนี่
หนูหนูพาน้องคิตตี้ไปด้วย
อุ้ยทุกคน
พี่ใส่หนูพาหนูหนูพา
สวยมาก น่าเล่นมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะ เราจะเล่น
พี่อ้ำขา
อะไร
หนูพาน้องคิตตี้มามา
เออ
มาจรวดด้วย
เดี๋ยวพี่ขอเล่นเครื่องเล่นก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปหา
โอเค หนูหนูอยู่
อ้าว อะไรวะเนี่ย
หนูอยู่
เฮ้ย สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราลองเล่นตัวนี้ดีกว่า นี่ อ้าว เล่นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปเล่น เราไปซื้อตั๋วก่อน เขาเรียกตั๋วเปล่าวะ เฮ้ย ทำไมเราเล่นไม่ได้คุณลุง คุณลุงคะ ขอเล่น เออ อะไรเนี่ยเขาเรียก เออ คุณลุงคะ ขอเล่นเครื่องเล่นได้ไหมคะ อ๋อ ลุง อย่าพึ่งนะหนู คือลุง คือมันยังไม่จอด เอ้ย <laughs> มันยังไม่หยุดเครื่องเล่นยังไม่หยุดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวลุงให้ อ่ะขึ้นไปเลยครับ
พี่อ้ำสร้างบ้านมาก่อนสร้างสร้างบ้านกันเลยนะ
ว้ายทุกคน ไม้ไม้ดูดิ
หืม
ดูดิ
อะไร
ไม้ดู ดู ไม้ดูนะ ดูดีๆ เฮ้ย สวยอ่ะ
พี่อ้ำอยากเล่นไหม
เฮ้ย สนุกมากเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันขอนี่
เขาเขาเขาบอกเขาบอกพี่อ้ำเขาบอกพี่อ้ำว่าเขา
พอแล้ว พอแล้ว นี่ค่ะ
เขาบอกพี่อ้ำว่าไม่ให้เล่นนะ
หรอแต่ว่าฉันเล่นไปแล้วอะ
ใช่
อ่ะ นี่ นี่นะคะ เออ นี่ตังขอฟรีได้ไหมคะคุณลุง
ใช่นี้บ้าน บ้านบ้านใหม่หนูก็มีแล้วนะ
ได้ได้ได้ อุ้ย คุณลุงใจดีจังเลยขอบคุณค่ะ ไม่มีเด็กน่ารักด้วย สวัสดีน้อง มีดนตรีเพราะๆฟังด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไป เฮ้ย เราไปเที่ยวมาละ เราขอเป็นสายเรียนบ้าง โรงเรียนจะปิดหรือยังนะ ตอนนี้ยังไม่ปิดหรอก เพิ่งเช้าๆอยู่เลย เดี๋ยวเราไปเข้าไปเรียนกันดีกว่า สวัสดีค่ะคุณครู หนูมาเรียนค่ะ หนูมาเรียนภาษาอังกฤษค่ะ อ๋อมาแล้วเหรอ ใช่ค่ะ สมายเธออยู่ไหนเนี่ย
อยู่โรงเรียน
โรงเรียนเธอชื่ออะไร ไหนเธอเป็นตัวไหนขอดูดิ ใช่ละ
นี่หนูมีห้องน้ำนะ
ไหน
มีห้องน้ำ
แป๊บหนึ่ง
นะ
นี่ไงไมค์อ้าว ไมค์นี่ไงไมค์เห็นไหม มันมาดูนี่
ไหน
นี่ไง
ไม่ใช่มาอยู่นี่ไม่ค่ะ
ใช่
ไม่เข้าห้องน้ำอยู่เนี่ย
เออน่ะ มันก็เหมือนกันแหละ คนละเกมไง
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน
เฮ้ย มีอะไรให้เรากินอู้ขนมใครอะ
ไปดีกว่า
ลองชิมดีกว่า ค่อยเขาคงไม่มีใครว่ายังไงหรอกมั้ง เฮ้ย เฮ้ย คุณ กาแฟคุณเนี่ย อ๋อของฉันเอง เธอไม่ต้องมายุ่ง อ๋อ ขอ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ เออ เอออุ้ย
ไปเข้าประตู
มันมืดแล้วอะค่ะคุณครู เดี๋ยวเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บ เป็นไงบ้างคะทุกคน ชอบคลิปนี้ไหม ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะให้น้อง
ดูนี่
ให้น้องอ้ำกับน้องสมายด้วยนะคะ เดี๋ยว เราถ้า ถ้า ถ้าทุกคนกดไลค์เยอะๆ เราจะมา เราจะมาทำคลิปแบบนี้อีกนะคะทุกคน ใครอยากให้เราทำคลิปอะไร หรือว่าเล่นเกมอันไหนอ่ะ บอกเราได้นะคะทุกคน แนะนำมาได้นะคะ หรือว่าคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ สำ- สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยไหม
บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย